สวัสดีครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสองพี่น้องนำเสนอรายวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพอช 21002 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่องโครงการพัฒนาอาชีพ โครงการพัฒนาอาชีพเป็นกระบวนการที่ช่วยให้คุณพัฒนาทักษะและความเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำมาและได้ร่วมสำรวจต่อไปเพื่อค้นพบขั้นตอนและองค์ประกอบที่สำคัญในการเขียนโครงการ ความหมายของโครงการ 1. การสร้างแผนกิจกรรมโครงการเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสร้างแผนกิจกรรมที่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาอาชีพของคุณ 2. การกำหนดเป้าหมายโครงการช่วยให้คุณกำหนดเป้าหมายที่เหมาะสม และวางแผนเพื่อให้สามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การวิเคราะห์ความต้องการโครงการให้คุณวิเคราะห์ความต้องการและออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมในการพัฒนาอาชีพ 4. การวัดและประเมินผลโครงการช่วยให้คุณวัดและประเมินผลการพัฒนาอาชีพของคุณเพื่อปรับปรุงและวางแผนการดำเนินงานในอนาคต ขั้นตอนในการเขียนโครงการ 1. ความสำคัญของหัวข้อ เริ่มต้นโครงการด้วยการระบุหัวข้อที่ชัดเจนและน่าสนใจ 2. วิเคราะห์ความต้องการ วิเคราะห์ความต้องการอย่างละเอียดเพื่อระบุเป้าหมายและกิจกรรมที่เหมาะสม 3. วางแผนกิจกรรม วางแผนกิจกรรมที่เน้นการพัฒนาทักษะและความสามารถที่มีประสิทธิภาพ 4. การประเมินผล ประเมินผลการพัฒนาอาชีพเพื่อวางแผนและปรับปรุงกิจกรรมในอนาคต องค์ประกอบของโครงการ เป้าหมาย เป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะกลาง เป้าหมายระยะยาว กิจกรรม อบรมและพัฒนาทักษะ เขียนบทสนทนา ฝึกภาษา เครื่องมือ ห้องอบรม แผนภูมิและกราฟ หนังสือและวิดีโอการศึกษา ลักษณะโครงการที่ดี ความชัดเจน โครงการที่ดีต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและกิจกรรมที่เข้าใจได้ง่าย การบันทึกข้อมูล โครงการที่ดีควรบันทึกข้อมูลและผลการพัฒนาอย่างระบบเพื่อให้สามารถติดตามและประเมินได้ การทำงานเป็นทีม โครงการที่ดีควรส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในที่ทำงาน การมุ่งหวัง โครงการที่ดีควรสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการมุ่งหวังสู่การพัฒนา